กลับมาช่วงนี้ยังอยู่กับเจ้ากระทรวงพลังงานพลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์กันต่อครับ
เอ๊ะแล้วผมก็ได้ยินนี่ฟังมาว่าเมืองไทยเราก็ถือว่ามีแหล่งพลังงานเยอะไหมครับบ่อน้ำมันเราก็มี
อืม อืม
แหล่งก๊าซอะไรต่างๆธรรมชาติถ่านหินอย่างเงี้ยเราก็มีเยอะไหมเหรอครับ
คือถ้าพูดถึงเขาว่ามีเยอะเนี่ยต้องดูว่ามันเยอะขนาดไหนเราใช้กับมีอยู่นะมันเปรียบเทียบกันอย่างไรนะครับ
อ๋อ
ประเทศไทยเนี่ยน้ำมันเนี่ยเราคิดว่าเราปีนึงเราผลิตได้ประมาณ150,000บาร์เรล ต่อปี
ที่เป็นของเราเองนะครับ
ฮะของเราเอง
อ๋อ 150,000 บาร์เรลประมาณ
ถ้าว่าใช้เท่าไหร่ลองทายใช้เท่าไหร่ฮะ
ใช้ประมาณสัก200,000ครับ
ล้านหนึ่งครับ
ล้าน
มันนำเข้าอีกประมาณ850,000
โอ้โหนี่หลายเท่าตัวเกือบ10 เท่าตัวนะครับ
ใช่ฮะ ถ้าเกิดประเทศไทยเราใช้สักวันละแสนสองแสนเนี่ยอันนี้ถือว่ามีเยอะเพราะเราเพียงพอถูกไหมถ้าเปรียบเทียบกับการใช้คนไทยใช้น้ำมันเยอะ
อ๋อ อ๋อต้องดูด้วยว่าเราใช้ขนาดไหนแล้วมี 150,000 บาร์เรลเนี่ยถ้าเกิดประชากรสัก5
ฮะ ใช่ ฮะ
ล้านก็โอเคถือว่าโอ้โหเราคุยได้
อ่า อ่า บางประเทศประเทศเล็กอะอย่างบรูไนเนี่ยเขาก็มีไม่มากมากแต่ว่าปริมาณคนมันน้อยเขาใช้น้อยเขาส่งออกด้วย
อ๋อ อย่างนั้นเอาเฉพาะน้ำมันเนี่ยนะที่ท่านพูดเนี่ยนะครับก็คือก็หมายความว่าเราพึ่งพา
ต่างประเทศ
จมูกคนอื่น
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะต้องพึ่งพานำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
มันไม่มั่นคงเลยนะครับถ้าอย่างเงี้ยถูกไหมครับมัน
ใช่แก๊สธรรมชาติก็เหมือนกัน
เพราะอะไรฮะ
เราใช้ประมาณ5,000 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เราผลิตได้ประมาณ3,800
โอ้โหก้อนนี้ก็ยังดีกว่าน้ำมันหน่อย
เพราะฉะนั้นขาดอยู่ ประมาณ 25%
แต่ก็ทุกอย่างไม่พอเลย
ไม่พอเลยเพราะว่าเราพึ่งพาในการผลิตไฟฟ้ากับก๊าซธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ
นะเยอะ
งั้นทั้งนั้นเราต้องเสาะแสวงหาให้ได้เพื่อจะมาเป็นหลักประกันก่อนในปัจจุบันและอนาคตถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือพยายามจะผลิตจากเชื้อเพลิงที่มันหลากหลายไง
อืม
เรามีก๊าซธรรมชาติใช่ไหมครับมีน้ำมันน้ำมันในขณะนี้ไม่ค่อยผลิตแล้วเพราะแพงแก๊สถูกกว่า
ครับ เออ
ก็จะมีถ่านหินเป็นทางเลือกซึ่งถูกกว่า
ครับ
มันถ้าเกิดเรามีถ่านหินมีแก๊สสองอย่างอย่างน้อยเนี่ยเฉลี่ยกันซะ นะ
อ๋อ
ให้ว่าถ้าแก๊สขาดจะมีถ่านหินถ่านหินขาดจะมีแก๊สพอแก๊สบางทีถ้าเกิดมันเกิดมีปัญหามรสุมอะไรนำเข้าไปได้มันก็จะได้
โอ้ ครับ
มีเชื้อเพลิงที่อื่นบ้างน้ำมันเนี่ยเอาไว้นาทีสุดท้ายคือเหมือนกับที่บ้านอะไฟดับปั๊บ
อ๋อ
ปั๊มปั่นเครื่องปั่นไฟได้อันนั้นคล้ายๆอย่างนั้นนะ
อ๋อครับ ได้กระจายความเสี่ยงเลยครับมีทาง
ใช่เข้าใจความเสี่ยงเข้าใจเลยโอ้เข้าใจ
<laughs> กระจายความเสี่ยง เอ๊ะรัฐมนตรีครับนี้ผมขออนุญาตขอข้อมูลรัฐมนตรีครับบ้านผมเนี่ยมีหลังคาลานจอดลงจอดรถ
ครับ
และหลังคาบ้านเนี่ยมีเพื่อนบ้านมาแนะนำให้ทำโซลาร์เซลล์
อ่ะ โซล่า ครับ
พลังงานแสงอาทิตย์พึ่งพาตัวเองเลยครับไม่ต้องไปซื้อที่ไหนแล้วครับ
ครับ ครับ
อันนี้ดีไหมครับรัฐมนตรีครับแนะนำผมหน่อยครับ
ก็เราเองก็ส่งเสริมนะครับเรื่องโซลาร์เซลล์โซลาร์ rooftop หลังคาบ้าน
ครับ ครับ
เราส่งเสริมแต่เพียงว่าถ้าเกิดเราใช้เองทำเองใช้เอง หมายว่าไม่ได้ขายใครนะฮะ
ครับ
ก็ท่านก็ทำได้เลยเพียงแต่ว่ามาขออนุญาตทางโยธาให้เรียบร้อยหลังคาแข็งแรงไหม
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แจ้งทางกกพนะฮะเรียกว่าสำนักงานกำกับกิจการพลังงานแจ้งให้เขาทราบเขาจะดูว่าข้อมูลกันนี้เป็นยังไง
ครับ
ก็ถามว่าทำได้ฮะแต่ว่ายังไม่ขายนะฮะ
อ๋อ
คือถ้า
ใช่เราทำใช้เองก่อนเพราะเดี๋ยวฟังท่านรัฐมนตรีพูดในอนาคตเราไม่มั่นคงเลยว่าเราต้องไปพึ่งคนอื่นมาตลอดใช่ไหมครับเกิดวันนี้มันหมดหรือมันฉุกเฉิน
ทำเองได้ ใช่ครับใช่ครับ ฮะ
เรามีหลังคาบ้านเราเป็นที่พึ่ง
ใช่แต่ว่าถ้าแดดไม่มีก็แย่เหมือนกันนะ ท่านต้องมีเขาเรียก energy storage เหมือนแบตเตอรี่เล็กๆเก็บไว้ที่บ้านถ้าอย่างเงี้ยได้มีแบตเตอรี่เก็บไว้แดดหมดท่านก็ใช้ต่อ
อ๋อ อ๋อ
แต่เพียงแต่แบตเตอรี่มันแพง
อ๋อ
พอๆกับหลังคาบ้านท่านอะถ้าจะเก็บไว้ได้แล้วพอมันแพงอยู่
อ๋อ แล้วครับ โอ้ต้องคิดหนักเลยครับนี่
กำลังตอนนี้โลกได้กำลังวิจัยตัวนี้อยู่
<laughs> อ๋อ
ถ้าสำเร็จตัวนี้เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยผมว่า ไปได้เลยเดินทางยาวเลยฮะหลังคาบ้านเนี่ย
อ๋อครับ
มันแพงตรงนี้แล้วก็ต้นทุนเองเนี่ยถ้าพูดถึงเฉลี่ยการติดโซล่าที่หลังคานะฮะ
ครับ
กับซื้อไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยซื้อไฟมันยังถูกกว่าขนาดนี้
อ๋ออ๋อไม่น่าถึงไม่ค่อยมีคนติดใช่ไหมฮะอืม
ปัญหาคืออย่างนี้ไง ปัญหาคืออันนี้แต่ถ้าเกิดมาเท่ากันเมื่อไหร่นะหรือว่าถูกกว่าเมื่อไหร่นะ ผมว่าติดกันได้เลย
ทุกบ้านเลยได้นะครับถ้าเกิดอ๋อ
นะตอนนี้มันแพงกว่าหนึ่งแพงกว่าสอง ไม่พึ่งพาไม่ได้คือพึ่งพาไม่ได้24
ครับ
ชั่วโมงเปิดสวิตช์เนี่ยถ้าแดดหมดก็ไม่ได้ผมก็ใช้ที่บ้าน
อ๋ออ๋อครับอ๋อท่านลองเองเลยนะครับ
นะ พอห้าทุ่ม ก็หมดแล้ว
<laughs> หมด
5 ทุ่มก็ต้องเปิดไฟบ้านแล้วไม่ได้แล้ว
โหและการลงทุนมันสูงมันยังไม่คุ้มใช่ไหมครับพูดถึงนะฮะ
สูง คือว่า ราคาต่อหน่วยอะแพงกว่า
อ๋อ
แต่ว่ากระทรวงพลังงานส่งเสริมอยู่นะฮะพลังงานทดแทนเราส่งเสริมแล้วเราก็มีเขาเรียกว่า adder ให้บ้างสมัยก่อนเดี๋ยวนี้เขาเรียก
อื ม
FIT เป็นราคาที่แตกต่างกันราคาที่เพิ่มสูงขึ้น
ครับ อ๋อ
ก็แพงกว่าราคาที่เราผลิตจากโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติจากถ่านหิน แต่เพียงแต่ว่าพอแพงค่าไฟเฉลี่ยประเทศไทยก็แพงขึ้น
อืม อืม อ๋อ ครับงั้นปัจจุบันนี้ก็โซลาร์เซลล์หรือไอ้หลังคาที่รับพลังงานแสงที่มาใช้จ่ายในบ้านก็เฉพาะคนที่พร้อม หรือมีกำลัง
คนที่ มีกำลังเนี่ยสำคัญคือผมคิดว่าถูกต้องนะคนที่มีกำลังท่านก็น่าจะทำเป็นอะไร
<laughs>
เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะแล้วก็เป็นการนำร่องด้วยให้คนเขาเห็นว่าทำได้
อ่า ก็เริ่มมีหลายองค์กรนะอย่างเช่นปตทก็ทำนะตามปั๊มตามออฟฟิศต่างๆหลังคาทำเป็นตัวอย่างให้ดู
เริ่มมี ทำ ครับ คือที่สำคัญคือถ้าจุดไหนอยู่ที่ห่างไกลสายส่งไปไม่ถึงนั่นคุ้มเท่าไหร่ก็คุ้มเพราะว่ามันไม่มีไฟไปใช่ไหม
อ๋อเออนะครับแต่เพียงแต่ว่าท่านต้องมีกำลังในการซื้อหรือดูแล
ใช่ไหม ใช่ใช่เราก็ดูแลฮะ
ใช่ไหม
พวกต่างห่างไกลเราก็ดูแลอยู่ฮะ เราก็มีโซล่าเป็นแบบ
อ๋อ
mobile เคลื่อนที่ไปดูแลไปสูบน้ำ
อ๋อ
อย่างชาวบ้านเขามีบ่อบาดาลอะไรใช่ไหมอยู่ห่างไกลหรือว่ามีอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีบ่อน้ำแล้วก็มีโซล่าเคลื่อนที่ไป เขาพอแดดมาแล้วก็ปั๊มแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาเก็บถังพักแล้วก็ปล่อยไหล
อืม
เราก็ดูแลอยู่แล้วพวกนี้
อ๋อครับ ครับนี่เราก็ทำไปหลายๆทาง
ครับ โอ้ทำเยอะมากกระจายไปทั่วเลยใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ หลากหลายแต่ว่าหลักๆก็ยังเป็นพลังงาน
พลังงานจาก
ไฟฟ้าพลังงาน
ครับ จากแก๊สจาก
น้ำมัน ใช่ไหมฮะ
ถ่านหินใช่ครับ
อ๋อ
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดโซล่ามันทั้งโลกที่ใช้เยอะๆเนี่ยมันจะถูกลงถูกลงถูกลง
อ๋อ
สำคัญคือถ้าวิจัยแบตเตอรี่ได้นะฮะ จบเลย เดินหน้าได้
อ๋อ พี่ของเราไม่มีกังหันเมื่อครับเมืองนอกเขายังใช้เยอะนะครับของแต่ยังไม่เห็นค่อยแพร่หลายเท่าไหร่นะครับ
เราก็มีครับกังหันก็มี ก็ ประเทศไทยลมมันยังไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ
คือบางทีมันมีลมแต่ว่าไม่สม่ำเสมอ ลมมันต้องหมุนสม่ำเสมอแล้วก็แรงเพียงพอไม่งั้นจำนวนไฟที่ออกมามันก็น้อยต้นทุนก็แพงต้นเป็นร้อยล้านนะเสาไฟฮะ
อ๋อ อืม อืม ครับ โอ้แล้วครับ
ไอ้เสากังหันลมเนี่ยเป็นร้อยล้านต้นหนึ่งแพงนะแพง
เสากังหันลมเนี่ย อ๋อ แต่มันก็ดูสถานชัยภูมิของที่ตั้งของประเทศด้วยสภาพภูมิอากาศ
ใช่ เหมือนท่านผู้ชัยภูมิจริงเขาอยู่จังหวัดชัยภูมิพอดีเลยกังหันลมเนี่ย
<laughs> เอาจริงเหรอฮะ
จริง
อ๋อต้องลมแรงเลยนะครับ
อยู่ชัยภูมิพอดี เป็นช่องลมพอดี เป็นช่องลมก็พอได้เป็นจุดๆไป
อ๋อครับ
และนี่แหละครับก็เป็นบางช่วงบางตอนกับภารกิจบทบาทหน้าที่ของรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานพลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์จากเรื่องหนักๆเราขอเปลี่ยนมาเป็นมุมส่วนตัวที่น่าสนใจแต่น้อยคนจะรู้กันบ้างดีกว่าครับ
เอ๊ะโทษโยงนี่ชื่อเล่นท่านไหนครับ
จริงใจ อ๋อจริงๆเพื่อนเรียกตั้งแต่นักเรียนเข้าไปก็สูงเขาเลยหัวแถวมาตลอดตั้งแต่นักเรียนนะ
อ๋อนะฮะต้นสูงเท่าไหร่นะครับ
ปัจจุบันนะ 186
ครับ โอ้186โอ้นี่ไซส์ยุโรปเลยครับ
ครับ
<laughs> อ๋อเอานั่นจริงอ๋อนี่เป็นฉายาที่เพื่อนเรียกตามสัดส่วนความสูง
สัดส่วนครับ
ช่วงที่เรียนจปร26ครับตอนนั้นที่ได้ฉายา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็เข้าเตรียมทหารแล้วตั้งแต่เตรียมทหารผมเข้าไปก็สูง172แล้ว
อยู่หัวแถวตลอด
หัวแถวแล้วคนอื่นยัง150อยู่ประมาณเลย
<laughs> เรียกว่าขาดพลเอกอนันตพรหรือว่า โย่งของเพื่อนๆสมัยนู้น
ครับ
แถวตั้งไม่ได้เพราะขาดหัวแถว
อ๋อสมมติเขาจะเว้นไว้ก่อนที่หนึ่งจะเว้นผมมาช้าเว้นไว้เกิดผมไม่มาเลยมันต้องขยับบททั้งแถวอะ
โอ
มันก็ลำบากหน่อย
้ เพื่อนก็เลยเรียกติดปากจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็สื่อก็เลยเรียกท่านว่าบิ๊กโย่งบิ๊กโย่ง
ใช่ครับ อ๋อเรียกหมดทุกคนเลยครับ
ตามฉายา
ครับ
อันนั้นจริงชื่อเล่นท่านชื่ออะไรครับ
อยากรู้เลยครับ
อยาก
ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะ ชื่อจริงชื่อเอกฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ผมเป็นลูกชายคนเดียวไง แต่ว่าพี่สาวสองคน
เอาเหรอฮะ อ๋อลูกคนสุดท้องไงครับ
ก็เลย ลูกคนสุดท้อง
โอ้เลยลูกเอกเลยเกิดมาเพื่อเป็นเอก
ลูกเอกเลย ใช่ใช้ได้ประมาณ17 ปีที่เหลือก็ไม่มีเลย
พอเข้าเตรียมทหารหมดเลยเอกไม่มีใครจำได้เลยแต่โย่งโย่ง
ไม่มีแล้ว มี แต่ที่บ้านเรียกเล็กน้อย
แต่วันนี้ ญาติ
ก็ยังเรียกอยู่
พี่น้องก็สิก็ยังเรียกเอกใช่ไหมแต่เพื่อนไม่มีใครรู้จัก
ครับครับ ไม่มีใครรู้จักอ่ะ
ถ้าบอกเอกใครวะ
ไม่ <laughs> ไม่ว่าสรพงษ์
เรื่องสารพงษ์แต่ต้องโย่งของเพื่อนๆนะครับ
ครับ
โอ้เอ๊ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ท่านเป็นทหารมาก่อนไหมครับ
คุณพ่อผมเป็นหมอทหารครับ คุณแม่เป็นครู
อ๋อ อยู่จังหวัดไหนครับ
ผมนะ
ท่านตอนนี้ท่านเกิดที่คนกรุงเทพ
ผมเกิดที่ลพบุรีครับลพบุรี
โอ้เกิดเมืองพญาวานรเลยนะครับ
เกิดลพบุรี
เอาทำไมไปอยู่เกิดลพบุรีครับ
ก็คุณพ่อไปเป็นหมอที่นั่นไงฮะ
หมอทหารก็ต้องย้ายไปตามใช่ไหมแล้วแต่ว่าผู้บังคับบัญชาจะโยกย้ายไปที่ไหนอะไรยังไง
ใช่ ผมชื่อจริงชื่ออนันตพรใช่ไหม
ครับ
ผมเกิดโรงพยาบาลอนันทมหิดล
อ๋อ
ก็พอดีใกล้ๆกันคุณพ่อก็คงจะตั้ง
อ๋อเขาตั้งชื่อตามโรงพยาบาลสถานที่เกิดลพบุรี
ใกล้ๆ ใช่ ครับครับ
โอ้ครับลูกเอกเพราะเกิดมาเอกผู้ชายคนเดียว โอ้แล้วอยู่ลพบุรีนานไหมครับตอนเด็กๆครับ
อยู่ไม่นานครับอยู่ไม่นานอยู่ประมาณ3-4 ปี
อ๋อก็ต้องย้ายตามคุณพ่อ
ก็ย้ายไปย้ายตามพ่อไปกรุงเทพไปอยู่ใต้บ้างไปอยู่อะไรบ้าง
คุณแม่ก็เหมือนกันเหรอครับก็ต้องย้ายตามคุณพ่อ
ก็ไปด้วยกันฮะ
ของเขาไปด้วยกันเลยแล้วคุณแม่เป็นครูก็ต้องย้ายไปตามที่ต่างๆที่คุณพ่อไป
ครับ ใช่ตอนรู้สึกผมโตคุณแม่ก็ลาออกแล้ว
ไม่ไหวก็ต้องมาดูแลลูกเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับครับ
แล้วอยู่จังหวัดไหนนานสุดครับในชีวิตในวัยเด็กครับ
ผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ๋ออยู่ภาคใต้ครับ
ใต้
อ๋อทำไมอยู่ที่นานนะครับ
คุณพ่ออยู่นานผมก็อยู่นานด้วย
จะอยู่ใต้ ก็เลยไปเป็นหมอทหารอยู่ที่
โรงพยาบาลวชิราวุธ
นครศรีอ๋อครับอยู่จนเกษียณเลยเหรอครับคุณพ่อครับ
อยู่จนเกษียณ จริงๆผมมาเรียนเตรียมทหารซะก่อนไงไม่งั้นก็อยู่ยาวกว่านี้ผมมาเรียนเตรียมทหารก็อยู่กรุงเทพคุณพ่อก็อยู่ใต้อยู่
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับนี้ท่านก็พูดแร่งใต้ได้ครับพูดใต้ได้
บอกทองแดงครับไม่ได้ <laughs> ฟังได้
แม่สมัยบิ๊กย่องยังละอ่อนก็เคยมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นคุณหมอเหมือนคุณพ่อแต่เพราะเหตุผลอันใดถึงเบนเข็มทิศเปลี่ยนชีวิตมาเป็นทหารได้แม่ น่าเสียดายที่วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วแต่เดี๋ยวเสาร์หน้าเรากลับมาคุยกันต่อมาเปิดเส้นทางชีวิตพร้อมมุมส่วนตัวที่น่าสนใจแต่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเสาร์หน้าห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ